ขอพรสิ่งใดสมความปรารถนา พี่น้องมาเราอย่าลืมไปขอโชคขอลาภขอบุญบารมีขอวาสนาน้ำเพิ่นเด้อ บนนก็ไปแล้วปีที่แล้วฝันพร้อมรู้สึกปีที่แล้วไปแล้วก็มาฝันว่าพญานาคเลื่อยมาทางหน้าวัดนะครับทางหลังเป็นสระหนองบักใหญ่เลยพี่น้อง สวัสดีแม่กันนิกาแม่ลำพูนะครับสวัสดีสองร้อยสิบห้าท่านแล้วสวัสดีอ่าป้าตุ๋ยครับ สวัสดีแม่สมพรครับสวัสดีสองร้อยสามสิบสามท่านจากน้อยบอลนสิบห้าไปรอ นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเขามาเบิง วันนี้แซบนัวขั้วเมลาดบอลนแกงเห็ดต้มเห็ด นะครับต้มเห็ด อ่าแบบอีสานบ้านเฮาครับต้มใส่น้ำปลาแดก ใส่ผักขาใส่ผักอีตูสดน้ำมันฮอนนะครับเตรียมอุปกรณ์ไว้เบิดแล้ว นี่แล้วก็เมนูปิดท้ายที่ของหัวหน้าบอยครับ คะน้าหมูกรอบ บนนถือใจถือถือใจ เนี้ยวนี่แม่พี่น้องถือใจลูกโดดนี่ให้เบิ้งลูกโดด ตาแสบตาแสบมือแรงมาเด้อผู้ใดมาอันเบิ้งหมอลำมากินต้มเห็ดสูตรพิษณุโลก นี่ถือใจบักคางเลยพี่น้องลูกโดดลูกโดดเอาแบบกินแล้วตาสวดไปเลย นะครับ วันนี้ทำการแสดงที่วัดเทวราชตำบลท่าวัดพี่น้องอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นครับซอดแจ้ง นะครับเป็นงานเบิงฟรีนะครับ หน้าประตูคือเป็นบัตรการกุศลแล้วแต่พี่น้องสิท่าน ผู้ใดท่านผู้นั้นได้บุญผู้ใดท่านผู้นั้นได้ วาสนา สวัสดีคุณแม่ครัวคนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ครัวข่อยเปย์ได้พี่น้องขนาดจับบักฮุงยังใส่แว่นเลย นี่
โอ้ บ่ใส่แว่นก็เฮ็ดหนังเนาะ
บักฮุงเบิดไปแล้วหนึ่งกิโล เมื่อวานขอบคุณอีเมทางอุดรเพิ่นว่า เอากล้วยมาฝากนะครับพอดีได้ใส่ค่ายอ้อเป็นอาทิตย์ผู้แล้วจังเบิดนะครับขอบคุณแม่หลายๆเด้อมื้อนี้ก็มีอีแม่นะครับ รู้สึกว่าเป็น ข้าราชการเนาะนะเพิ่นเอาบักแตงมาฝากสามถุง นะครับมื้ออื่น
นะครับของที่ของพุทธรานะครับนะครับชาวบูชาในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะแม่เนาะนั่นคือบาทสตางค์ก็คืออ่า มานะครับอ่า ซื้อวัตถุและปฏิสังขรณ์ของวัดเทวราชในด้านต่างๆนะครับอ่าของพระผู้โดยคณะกรรมการเป็นจัดการติดตามอย่างที่นะ
เห็ดหอมพี่น้อง
นะครับว่าต้องโพสต์เด้อล่ามันเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นเป็น
สิบกิโล
พัฒนานะครับ จังหวัดของเราเองอย่าเลิศถูกเรื่อง
แกงเห็ดส้มฮ้อนๆเนา
นะครับเป็นจุด เที่ยวนะครับจิตใจพี่น้องนะครับชาวประวัติและประวัติของเฮานะครับ
ก็มีละ เห็นนางฟ้าอีกสิบ
นะครับ
เอาไม่ข่อยล้านหนึ่ง
ของเฮานะครับ เป็นหนึ่งเดียว
พี่นนท์แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์
แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้องบ่อยากไก่จากเจ้าเวลาหักมาลัย
นะครับประจำปี
แบตข่อยเบิดแล้วบ่อยากไก่จากเจ้าเวลาหักมาลัยบ่อยากไก่จากพี่น้องเวลาหักด่วนมาก
เป็นวัดใหญ่เป็นวัด
เดี๋ยววันนนท์สีผ้าเบิงไหมไปก่อนเด้อพี่น้องแบตเบิดบ๊ายบายครับ